ลุงลนะุงนะนี่ um. เอาลุงให้มงมุนไปกินแม่ลองชิมเีขอดมนิดนึงหอมหอมไม่เคยเข้าใอะไรสักที ยิ่งไกลย,ยิ่งผูกพัน